เอาคำกริยาในวงเล็บนะครับ มาทำให้เป็น present simple tense หรือว่า present continuous tense 2 tense เท่านั้นนะครับ ลูกจำให้ดี2 tense เท่านั้นอ่ะข้อที่ 5 ไปเร็วเลย She usually หล่อนมักจะสม่ำเสมอ get up ตื่นนอน7โมงสม่ำเสมอ ตื่นนอนสม่ำเสมอ มีคำว่าจะหรือมีคำว่ากำลังไหม ถ้าไม่มีคำว่าจะและกำลังก็ต้องเป็น present simple นะครับหล่อนตื่น7โมงสม่ำเสมอเนี่ย usually แปลสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าจะและไม่ได้แปลว่ากำลัง หล่อนกำลังตื่นสม่ำเสมอนี่ไม่ได้ครับ ความหมายภาษาไทยก็เพี้ยนแล้ว เพราะฉะนั้นคำเฉลยคือ present simple present simple ที่จะนำมาใช้ get up นะครับ get up คู่กับประธานเอกพจน์บุรุษที่ 3 ก็ต้องเติม s และเติม s ตรงไหน ต้องเติม s ที่ get นะครับ gets up นะครับมาเรียนเป็น gets up อย่าไปเติม s ที่ up นะครับไม่ได้นะครับ ชัดเจนไหมลูก?